อ๋อขอโทษนะครับใช้คำผิดมีวันคล้ายวันเกิดนะครับในเดือนนี้นะครับซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นเดือน
ฮะทำไมไลฟ์สด หกโมง หกจุด
ตุลาคมนะลมหนาวก็เริ่มที่จะพัดโชยมาแล้วใครยังไม่มีคู่ก็ ยังทันนะครับยังทัน มองซ้ายแลขวา อาจจะหาเจอกันเองนะครับ นะครับก็กิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับเราจัดขึ้นทุกเดือนนะครับเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน หลังจากที่พวกเราก็ ทำงานกันมาดูเดือดช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง โค้งสุดท้ายของสิ้นปีแล้วนะครับก็ เราหวังว่ากิจกรรมท่านนะครับ ก็เดี๋ยวพอเรียกชื่อแล้วก็ รบกวนพนักงานมาด้านหน้านะครับแล้วก็ออกให้เพื่อนนะครับคนแรกนะครับคุณ เค้กนี่เป็นของกลางนะครับไม่มา ครับแล้วก็คนสุดท้ายคุณตั้ม อินเวนหัวเว่ยครับ อ๋อตั้มทีมงานขอตัวแทนน่าจะเป็นคุณน้องแอมครับ โอเคนะครับ ชื่ออะไร แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง อ่ะอโนอโนก็ได้ อโน
เป็นอะไรกันอ่ะทำไมเขาคนเยอะแยะ
ทำความดีไม่ต้องแพงดังเลย ใครไม่ร้องไม่กินไอติมนะ มีความสุขในทุกๆวันนะครับ
วิดีโอนี่หว่า
อ๋อขอโทษนะครับใช้คำผิดมีวันคล้ายวันเกิดนะครับในเดือนนี้นะครับซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นเดือน
ฮะทำไมไลฟ์สด หกโมง หกจุด
ตุลาคมนะลมหนาวก็เริ่มที่จะพัดโชยมาแล้วใครยังไม่มีคู่ก็ ยังทันนะครับยังทัน มองซ้ายแลขวา อาจจะหาเจอกันเองนะครับ นะครับก็กิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะครับเราจัดขึ้นทุกเดือนนะครับเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจให้กับพนักงาน หลังจากที่พวกเราก็ ทำงานกันมาดูเดือดช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วง โค้งสุดท้ายของสิ้นปีแล้วนะครับก็ เราหวังว่ากิจกรรมท่านนะครับ ก็เดี๋ยวพอเรียกชื่อแล้วก็ รบกวนพนักงานมาด้านหน้านะครับ แล้วก็หันหน้าออกให้เพื่อนนะครับ คนแรกนะครับ คุณ เค้กนี่เป็นของกลางนะครับไม่มา ครับแล้วก็คนสุดท้ายคุณตั้ม อินเวนหัวเว่ยครับ อ๋อตั้มติดงานขอตัวแทนน่าจะเป็นคุณน้องแอมครับ โอเคนะครับ ชื่ออะไร แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง อ่ะอโนอโนก็ได้ อโน
เป็นอะไรกันอ่ะทำไมเขาคนเยอะแยะ
ทำความดีไม่ต้องอายดังเลย ใครไม่ร้องไม่กินไอติมนะ มีความสุขในทุกๆวันนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน TikTok เจอใน TikTok กันของเรา ฮะ เดี๋ยวก็ตักก่อน อ้วนถ้วยเดียวพอแล้วอ้วน วิดีโอนี่หว่า